สวัสดีครับ สวัสดีคำรณครับผม
สวัสดีครับ
โรคเน่าคอดิน
ครับ
พี่คำรณอันนี้ทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็สิบห้าปี
สิบห้าปีอ่าอันนี้คือ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับพี่ๆเนื้อในคือ silver หรือแร่เงิน ส่วนอันนี้คือจุลินทรีย์นะครับผม วันนี้พี่คำรณมีโอกาสได้ใช้ก่อน ผลลัพธ์พี่เห็นแล้ว ผมจะมาถามเผื่อเป็นวิทยาทานให้พี่ๆทุเรียนที่เป็นแบบเดียวกับพี่เนี่ย วิธีใช้พี่ทำยังไง
มันหนึ่งลิตรต่อน้ำห้าลิตรแล้วแต่แปลงและโซนนะแต่ผมใช้หนึ่งลิตรต่อน้ำแปดร้อยลิตร
หนึ่งลิตรต่อน้ำแปดร้อยลิตรอ่าแล้วพี่ใช้ยังไง
ครับ ผมก็ฉีดนอกต้นในต้นกิ่งก้าน
อันอันอันนี้คือฉีดพ่น
ฉีดพ่นแล้วก็
อ่า
อ่าฉีดจี้ดินด้วยครับเนี่ยเนี่ยจี้ลงไปในคอดิน
อ่าก็คือเอาเอื้องเครื่องเครื่องเขาเรียกเครื่องอะไรเครื่องอัด
นี่ครับ อ่าไม่เครื่องครับเพราะหัวฉีดผมเป็นรุ่นพิเศษผมสั่งมา
อ่า อ่า
มันแหลมมันแทงลงไปเลยเลยยาวสี่สิบห้าเซน
อ่าอ่า แทงลงไปลึกไหม
ก็สุดด้ามครับสี่สิบห้าเซน
สุด สุดด้านพี่พี่เอาแทงตรงไหนบ้างอ้าวเรากล้องมาใกล้
นี่ครับในคอดินครับ ในในในโคนต้นครับเขาเรียกเน่าคอดินคือโคนต้นเนี่ยตรงเนี้ย
ๆอ่าอ่า
เนี่ยเราขุดดินไม่ไหวหรอก
เอาเอารอบโคนต้นนี้เลย
แทงไปคือให้ยามันดันขึ้นมา
อ่าแล้วก็ดึงออก
อ่าใช่ครับ
โอเคแล้วแล้วแทงตรงไหนอีก
ก็แล้วก็เว้นระยะออกมาตามพึงรากอีกนี่มันจะมีพึงรากออกมา
อ่าอ่าอ่า
เราก็ตามใต้รากนี่หน่อยนึงอ่าตามมา
แสดงว่าสองช่วงไอ้ตรงโคนนั่นก่อน
อ่าช่วง ครับแล้วก็ออกมาประมาณเม็ดนึง
เม็ดหนึ่งเอาอีก
เม็ดเม็ดรอบอีกครับ
อ่าแต่แต่ละแต่ละจุด
อาห่างก็ให้ห่างไปครับไม่ต้องไม่ต้องถี่มาก
ไม่ต้อง
เพราะยาน้ำยามันก็กว้างอยู่นะครับ
อ่าประมาณไหนประมาณประมาณประมาณ
ประมาณเม็ดก็ได้สองเม็ดก็ได้ได้หมดครับ
ประประมาณเมตรสองเมตรเอาอีกรอบหนึ่ง
ได้หมดครับ ครับ
แล้วแล้วชั้นที่สามมีไหมไม่มีละ
ใช้สามถ้าต้นป่วยหนักเอา
อ่าแล้วแต่อาการ
ใช่ครับถ้าป่วยหนักเอาด้วยเพราะว่ารากเขาคงจะไม่ไม่ไหวแล้วล่ะ
อ่า อ่าโอเคอย่างนี้นะครับพี่พี่เสร็จแล้วพี่คำรณทำไปกี่ครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งระยะห่างแต่ละครั้งเท่าไหร่
สิบวัน
สิบวัน
ครั้ง
แล้วแล้วเห็นผลลัพธ์หรือยัง
สิบวันครั้งนี่ต้นก็ก็เห็นแล้วตัวไม่ยี่สิบวันนะ
อ่า
ยี่สิบวันนี่เห็นแล้วครับ
อาการที่มันเกิดขึ้นเป็นไงถ้าเขาว่าเห็นแล้ว
คือคือเห็นแล้วคือเขาไม่แย่ลง
อ่า
แต่ก็เริ่มมีการพัฒนามาตามมาหน่อยแต่จะมากน้อยบางต้นก็พัฒนาช้าผมใช้อ่าเขาบอกว่าหนึ่งกิโลต่อน้ำพันลิตรผมใช้พันลิตรหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลอันนี้ถุงหนึ่งกิโลนะครับพี่คำรณใช้น้ำพันลิตร
ครับ พันลิตร
ทำวิธีเดียวกับอันนี้เลย
เหมือนกันฉีดเที่ยงดินเดียว
อ่าคืออันนี้เอาไปคุมแล้วนะพี่นะ
แต่ อ่า
เพราะเมื่อกี้เชื้อตายแล้วนะอันนี้เอาเชื้อตายแล้วนะแล้วอันนี้เอาไปคุม
ครับ อ่าแต่ทีนี้ผมไม่ได้ฉีดต้นนะผมเขาบอกฉีดต้นได้แต่ผมไม่ฉีดเพราะตัวนี้ฉีดแล้วอ่ะ
อ่าที่ อ่าพี่พี่ทำยังไงทำเหมือนอันนี้แหละใช่ไหม
เหมือนกันครับแต่ฉีดก็
ก็คือเอาจ้ำเหมือนกัน
จิ้มคอดินจิ้มมาวงมาให้อยู่ในดินให้ได้
อ่าหนึ่งกิโลต่อน้ำพันลิตร
ครับ
ทำเหมือนเมื่อกี้เลย
ครับ
ทำเหมือนใช้อันนี้เลย
สองครั้งเหมือนกัน
อีกสองครั้งเว้นระยะห่างเท่าไหร่
ก็สิบวันครั้ง
สิบวันเหมือนกัน
แตกใบอ่อนเนาะ
อ่า
อ่ามันก็ฟ้องอยู่เห็นมันเห็นตั้งแต่สิบวันแรกแล้วละ
อ่า อ่า
เห็นชัดเนี่ย
อ่าอ่า
แต่ผมก็รอเวลาหน่อยนึงอ้าวให้มันให้เชื้อมันทำงานอาจจะมีหลงเหลือนิดหน่อย
อ่าอ่า
ผมได้ตามไอ้ตัวเชื้อราตัวนี้ต่างหาก
อ่า โอเคพี่คำรณขอบคุณที่แบ่งปันประสบการณ์เอาลาผู้ชมก่อนอย่าเพิ่งไป
อ๋ออ๋อ
เอาลากล้องก่อนครับผมสวัสดีครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่คำรณนะขอบคุณครับผมอ่า
ได้ครับ
แจกฟรี F1 ขนาดทดลอง แก้โรคเน่าคอดิน โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่